ผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมครับ ทางด้าน ก็เอาจ่ายนี่พลาดแล้วรออยู่แล้วครับครับฟ้าตัดบอลได้ลุยก็มาฝากไว้ก่อนโดซิมี่ขวาแล้วลองปั่นดูลูกนี้แล้วตันในโอ้โหรับไว้แล้วบอลหลุดไม่ออกครับตามมาทัน โอกาสสวนแล้วได้จบครับโดซิมี่
ทะลุขึ้นมาดูจังหวะน่ากลัวเลยครับครับฟ้าในดึงจังหวะก่อนให้กับดูโรซินมี่มาแล้วก็กองหลังของเพื่อนตำรวจถือว่ายังไปเปิดช่องไว้เยอะเกินไปหน่อยนะครับบีบเข้ามาช้าเกินไปในเกือบเสียหายกันครับโบรันชูบาย่า เปิดพื้นที่ดูโรซินมี่ได้ส่องแบบเน้นๆเลยแต่ว่าจังหวะจบของดูโรซินมี่ก็ยังไม่น่ากลัวพอนะครับ
บีบเข้ามาเพื่อนตำรวจแล้วธนาปั่นโค้งเสาแรกตัดทิ้งไปก่อนครับแม่ณรงค์ ยังระวังอยู่แล้วครับแต่บอลเนี่ยเกือบจะมุดคานเหมือนกันครับ
เปิดหน้าเห็นกันเลยครับบอลข้ามกำแพงแล้วน้ำหนักดีมากครับน้ำหนักกำลังจะมุดเสียบใต้คานอยู่แล้วครับแต่ว่านรงค์เองก็อ่านทางบอลได้เด็ดขาดนะครับ ขยับไปรอก่อนเลยทำให้ลูกนี้ได้ปัดได้ไม่ยากจนเกินไปแต่ว่าเพื่อนตำรวจก็ยังได้ขึงต่อนะครับจากลูกเตะมุม
เปิดเข้ามาครับบอกว่าโชว์มะมงเลยปัดไว้ได้เตะทิ้งก่อนครับโอ้โห แม่ดานโน่แล้วปั่นเข้าไปใหม่ครับธีรเทพติดบล็อก สุบลาคืนมา เอาครับมาที่ซันยู
ศรีสะเกษยังไม่เสียประตู นะครับหลังจากเซฟลูกฟรีคิกแล้วเตะมุมปกเกล้าสอดเข้ามาดาโน่โอ้โหโฉบเข้ามาเจอบอลก่อนที่เสาแรกครับวิ่งแซงหน้ามาโร่เข้ามาเลยแล้ว เช็ดบางๆเปลี่ยนทางแต่ว่าณรงค์ปฏิกิริยายังรวดเร็วนะครับ ใช้มือซ้ายปัดไว้ได้ทัน
อย่างมงโต้ไว้ก่อนครับ บอลมาถึงนาซันยูวางยาวๆเลยอย่างติดนิโคลอฟอ้าวโมงแบบนี้ไม่ดีอ้าวแตะข้ามไปแล้ว โอ้โหอ้าวแล้ว
เอ้า
ผู้ตัดสินจับแฮนด์บอลครับ แม่ณรงค์ เดี๋ยวดูภาพช้าแล้วนะแบบนี้ เป็นฟรีคิกอีกแล้วครับของเพื่อนตำรวจ
ดูตรงนี้ครับโรเบนนิโคลอฟมงแล้วบอลไม่ไปไหนนะครับออกมาธนาโอ้โหกลายเป็นฝั่งที่เกี่ยวบอลได้ก่อนแล้วกำลังจะหลบบอลข้ามหัวนรงค์อีกทีหนึ่งเดี๋ยวดูอีกมุมหนึ่งครับ ว่าติดแขนจริงหรือเปล่า โอ้โห ก็ยัง ไม่ชัดเจนนะครับช็อตนี้แต่ว่า
ธนาคืนมา ให้ธีรเทพธนาหลุดเข้ามาแล้วโอกาสปั่นลูกนี้โอ้โห หลุดกรอบไปครับโอกาสทองครับลูกนี้ ว่าบอลไม่ยอมมุดครับโอ้โหจะเล่นเสาไกล
แต่เล่นกันสวยมากครับเกมรุกช็อตนี้ของเพื่อนตำรวจครับ โอ้สุดท้ายนี่เลือกมุมที่เสาไกลแล้วนะครับแต่บอลไม่ติดซ้ายแล้วครับยิงแบบดีดๆปลายเท้าโอ้โหบอลไม่กินซ้ายครับเลยหนีไปเสาไกลแล้วก็หนีแล้วหนีเลย อีกนิดเดียวครับ รอดไปบุดบิดเหมือนกันครับเกมรับของศรีสะเกษเริ่มจะ
ทศพรเปิดเอาครับหลุดมาได้ครับฟ้า ต้องย้อนหลังกลับมาใหม่ สมศักดิ์ออกมาให้จักรพงษ์ หยอดลูกนี้เอาหลอกแล้วก็ปัดไปก่อนโอ้โหชนเสาครับแล้วก็ได้เกือบเป็นประตูครับ มาครับฟ้าขึ้นมาแล้วแตะสมมติแตะไปลูกนี้ติดธีรเทพแล้วธีรเทพลากตัดเข้าไปเขตโทษ
ดูมองเพื่อนว่าลูกนี้อาจจะเป็นการเปิดผิดเหลี่ยมมากกว่าซะด้วยนะครับแต่เกือบมีโชคนะครับเนี่ยครับคือมองไปข้างในหาเพื่อนแต่ว่าพอเตะแล้วเนี่ยบอลมันเหมือนไปกินไซด์ก้อยมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วกลายว่าบอลสายเปลี่ยนทาง รัตนัยก็เห็นแล้วบอลเปลี่ยนทางนะครับแต่ว่าจังหวะจะเทคไปปัดก็เจ้าตัวไม่ถึงเหมือนกันครับโอ้โหโชคดีด้วยไปติดเสาประตูซะก่อน
ขึ้นมาดาโน่จิ้มออกไปให้กับทางและปกเก้าจดแล้วยิงลูกนี้โอ้โหตรงตัวพอดีครับนรงค์ไม่มีปัญหา
วันนี้ณรงค์ยืนตำแหน่งดีตลอดเลยครับลูกยิงจริงลูกนี้ดูน่ากลัวครับจากเท้าปกเกล้ามาในบอลมุดบอลใส่สายมาด้วยครับ แต่ว่าไม่มีปัญหาในการอ่านทางบอลนะครับเพราะว่านรงค์เนี่ยขยับมารอที่เสาซ้ายมือตัวเองก่อนอยู่แล้วทดเวลาการแข่งขันครึ่งแรก2นาทีครับศรีสะเกษกับเพื่อนตำรวจยังเสมออยู่ 0-0
เอาละครับณัฐวุฒิจ่อยิงยัดลูกนี้ปัดไว้ได้ครับโอ้โหรัตนัย โอ้ยิงลูกนี้ถือว่ายังยิงได้ไม่ดีพอครับณัฐวุฒิ
มาแล้วอีกทางเลือกหนึ่งคือถ้าคืนนี่กับดูโรซินมี่มุมจะเปิดกว่านี้เยอะเพราะว่ามามุมนี้ที่ เลือกยิงเองนี่มันเป็นเหลี่ยมผู้นำบังคับเหมือนกันนะทำให้รัตนายยังมีโอกาสเซฟได้มากกว่า ถ้าบอลคืนเข้ากลางดูโรซินมี่ตรงนั้นเนี่ยมุมจะเปิดแล้วเลือกได้หมดเลยครับมาไปเลือกจบเองแล้วในมุมที่รัตนายดักอยู่แล้วด้วยครับโอ้โหยิงรัฐวุฒิสำคัญมากครับช็อตนี้
จะได้ลุ้นก่อนปิด ครึ่งด้วยลูกเตะมุมนะครับทางศรีสะเกษเปิดปั่นเข้ามาครับลูกนี้หกทิ้งไม่ได้ดาโน่ บัวสินเป่าหมดครึ่งแรกครับ Sisaket F.C. กับทางด้านเพื่อนตำรวจครับเสมอก็อยู่ 0-0
ใช่ครับเป็นฟอร์มการเล่นที่ถือว่าสูสีใกล้เคียงกันเหมือนกันนะครับแม้ว่าทางเพื่อนตำรวจอาจจะดูแล้วเป็นฝ่ายออกแรงบุกเยอะกว่าแต่ว่าจังหวะเข้าทำของทางศรีสะเกษก็ คือได้ลุ้นได้หวัดเสียวไม่ต่างไปจากกันนะครับสถานการณ์ตรงนี้เพราะฉะนั้นผลต่างประตูผลของสกอร์รวมก็ยังเหมือนเดิมครับเป็นทางฝั่งศรีสะเกษที่ยังมีประตูตึนอยู่1ลูกจากเกมเล็กแรก
ช่วงนี้นะผู้ชมครับกลับมาที่สนาม แผงขึ้นไปชมพู่ให้โดซิมี่ เปิดติดบล็อกอย่างไปได้เอาครับหลุดนะโดซิมี่จี้เข้าไปโดซิมี่ซ้ายเปิดเข้ามาติดโอ้โหนิดเดียวครับ แม่ดุล มีกายเพื่อนชาร์จเหน่งๆเลยครับเสาสองครับมีครับฟ้าอยู่
โอ้โหนี่โดนบล็อกไว้เหมือนกันนะครับจังหวะของคับฟ้านี่ ถึงบอลด้วยครับให้มาที่ ณัฐวุฒิที่วิ่งโฉบมาที่เสาแรกอีกทีหนึ่ง โรซิมี่จังหวะแรกเหมือนจะเกือบจะเสียบอลไปแล้วครับสุดท้ายไปเกี่ยวคืนจากซูวาย่าไปได้ โดนค้ำไว้นิดเดียวครับ ด้านในเป็นปฏิภาณเพชรพูนที่บล็อกช็อตสำคัญเอาไว้
สมศักดิ์ยัดเข้าไปกับพลิกตรงนี้กิติพงษ์ไม่ได้ โอ้มาครับพี่เจ้ามาโร่ ชมพู่โยกมาเอาครับหลุดขึ้นมาชมพูยังไม่ให้เปิดหยอดมาดูสิพี่โขกลูกนี้โอ้โห มาโดนลูกนี้ปาเงินไปครับโอ้โหหลุดออกหลังไปเลย
โอ้ลูกนี้เนี่ยเห็นมาแต่ไกลเลยครับว่าเหลี่ยมนี้นี่เข้าทางโรเซนมี่แน่ๆ โอ้โยกมาสุดครับชมพูหยอดไปน้ำหนักมาดีมากๆครับ ก่อนที่สุดท้ายโรเซนมี่ ก็ได้เปรียบหมดแล้วครับไม่ว่าจะเป็นการเข้าหาถึงบอลได้ก่อน
ว่าก่อน โดนวิกเตอร์มาโรตามติดครับเอาเสียหลักล้มลงไปประกอบพลิ้วเข้าไม่ได้เปิดยัดมาเข้าซองพอดีครับว่าณรงค์ดักที่เสาแรกครับอยู่เลย
ยังอ่านจังหวะเยี่ยมเหมือนเดิมนะครับณรงค์วันนี้ช่วยจังหวะสุดท้ายไว้ได้แม่นยำตลอดนะครับจังหวะตัวต่อตัวอโมโรเสียเหลี่ยมให้กับปกรณ์ไปแล้วนะครับจังหวะพลิกของปกรณ์ถือว่ามาดีจริงๆ
ครับเปิดข้ามมากิติพงศ์ไหลมาโอ้โหสับ แล้วก็ปัดอีกทีนึงต้องปัดครับมารัตนัยโอ้โหแล้วคว้าไว้จังหวะสอง
โอ้โหบูบาบมากครับโอกาสแรกของกิติพงศ์ครับตัวสำรองเพิ่งลงมาใหม่ๆสดๆเลย อีกทีก็จังหวะแย่แล้วไม่พ้นทางนะครับดาโน่ คืนมาให้กิติพงศ์
ตัดเข้ามาแล้วเรียดออกมามีตัวโฉบเข้ามาสมศักดิ์ไม่ทัน ครับเพื่อนตำรวจยังได้ต่อ6-9เอาครับพื้นที่เยอะเลย แล้วโชว์มีที่เล่นแล้วโชว์แทงออกมาธนา ยิงยัดโอ้โห กะจิ้มจิ้มมาเสาแรกเนี่ยครับ บอลไม่ต้องง้างเยอะเนี่ยยิงดีครับธนา
พอมาถึงตรงนี้ครับตั้งแต่เกมแรกๆบวกมาจนถึงเลข2อีก70นาทีณรงค์ยังทำผลงานยอดเยี่ยมเหมือนเดิมครับยังคงไม่เสียประตูให้กับเพื่อนตำรวจ โดยบีบมามุมแคบนะครับ ตรงนี้เป็นตำแหน่งที่ณรงค์นั้นสามารถ
จากพงวันนี้ คีบบอลไว้เลยครับแล้วก็ออกข้างไป ให้ ทางด้าน สุรชาติอีกครั้งหนึ่งยอดลูกนี้ได้โขกชนะแล้วชนเสาครับไม่ได้ประตู แต่ทิ้งมาก่อนครับโรซิมี่เกือบไปแล้วครับโอ้โหเพื่อนตำรวจ อีกครั้งหนึ่งครับเจ้ามาโร่ เครียดครับเครียดตอนนี้สนามเงียบกริบเลยครับ ผู้ชม ลุ้นกับเกมขึ้นมาชนะยกแล้วตวัดตามน้ำไปตรงตัวครับโอ้โหยังเซฟได้นะลง ว่าเคลียร์ทิ้งอีกทีครับสมศักดิ์ ชมพูเปิดโด่งทิ้งมาก่อนครับข้างหน้าไม่มีใครครับแบบนี้ โอ้โหก็ต้องโดนสวนกลับไปอีกครับ
โอ้นี่ครับเหลือ 12 นาทีที่ ยาวนานเหลือเกินสำหรับแฟนๆเจ้าบ้านนะครับ ช่วงนี้ได้ขึงกันอีกรอบนะครับ2ช็อตติดๆเลยชนเสา1กับติดเซฟอีก1ทะลุขึ้นมาอีกแล้ว
ธนาเปิดยัดมายังติดบล็อกครับตรงนี้ ขอกอดไว้หน่อยนะลง
วันนี้ทำอะไรถูกต้องทั้งหมดเลยครับจังหวะของณรงค์ และแถมมีโชคช่วยเล็กน้อยด้วยนะครับเพราะช็อตก่อนหน้านี้ปกรณ์โอ้โหโหม่งเต็มๆเลยครับ โอ้เป็นขออภัยนะครับเป็นธนาชนะบุตรนะครับโอ้ได้เทคแบบจะจ่อบนเส้น6หลาเลยด้วยครับ โอ้ไปติดเสาครับจากสุรชาติงัดขึ้นมาแล้วคราวนี้นี่ สอดขึ้นมาคู่ระหว่าง รูเบนนิโคลอฟกับทางเอกพันธ์จันดากรพอดีเลยครับเราได้หม่งเน้นลูกนี้นี่กลับตัววอลเล่ก็ถือว่าเข้าข้อดีเหมือนกันนะครับปกเกล้าแต่ก็ไปตรงตัวทางณรงค์อีกทีหนึ่ง
ดูครับ เป็นบอลของเพื่อนตำรวจ
ไปค้ำระวังจะโดนนะครับเพราะเขามีใบเหลืองอยู่แล้วด้วย
ครับเปิดเข้ามาใหม่ดาโน่ลูกนี้บอลตกพื้นแล้วนั่นลงแค่พักอกอ้าวกอดไว้ก่อนครับนี่
โอ้นิ่งมากนิ่งมากนิดๆหน่อยๆก็โอ้ดึงจังหวะไว้แล้ว
โอ้ แล้วก็หมดเวลาแล้วครับ ศรีสะเกษก็ทำสำเร็จครับ พวกเขายันเสมอเพื่อนตำรวจได้
ครับ
0-0ครับก็2เกมเอาชนะไปประตูรวม1-0
เนี่ยคนสำคัญเลยครับณรงค์วงศ์ทองคำผู้รักษาประตูของศรีสะเกษถือว่านิ่งมากๆแล้วก็รวมไปถึงผู้เล่นทั้งหมดของศรีสะเกษแล้วครับช่วยกันยันเกมรุกของเพื่อนตำรวจไว้ได้ตลอดทั้ง90นาทีเต็มนะครับ
สโมเบต FB รวดเร็วปลอดภัยไร้กังวลการเงินเยี่ยมโปรโมชั่นสูงการันตีความมั่นคงผู้สนับสนุนเวสต์แฮมอย่างเป็นทางการปี 2013 ถึง 2014
Get sexy, girl, get sexy. Get sexy, girl, get sexy.